โอ้
กูไม่กินแล้ว กูจับใส่ตาสั้น แปะปะแป้งนะ
เราจะกินกันหมดไหม พบกันตอนต่อไปฮะ
อ่า
นี่มีตัวช่วย
สวัสดีครับพวกเรามาจากกลุ่มครัวพิสดารครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมานำเสนอคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าสุ่มปั่นหรรษา แล้วทำไมถึงต้องชื่อว่าสุ่มปั่นหรรษาล่ะครับ ก็เพราะว่าเรามีเครื่องสุ่มครับผม และวัตถุดิบก็คือตามนี้ครับผม เราก็มาสุ่มกันครับว่าใครจะได้กินอะไรได้ ปั่นหรือไม่ปั่นครับผมก็มีปั่นหรือไม่ปั่นคนกินสองคนครับผมและสามก็คือวัตถุดิบสามอย่างในการปั่นครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ ดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ และนี่นะครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมในการหาคนกินนะครับผม นี่ครับผมก็ชื่อพวกผมนะครับห้าคนครับผมและสองแก้วครับผมแก้วละสองคนนะครับผมมันจะมีหนึ่งคนที่รอดครับผมแล้วก็รอกินรอบถัดไปนะครับผม ก็ วางแก้วเลยครับ
ไม่ต้องหรอกกูไม่คืออยากได้
มาดูเลยครับว่าคนแรกของเราจะคือใครครับ มาแล้วครับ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  ใครครับ
ใครอะ
โอ้โห
ใครวะ
ผมเองครับทุกคน
เฮ้ย
โอ้ยตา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 ยคนที่สองนะครับปึ๊บ คุณแพ้ครับผม ผมกับเพื่อนผมนะครับกินแก้วนี้นะครับผมแล้วก็อีกสองคนจะได้กินด้วยกันนะครับผมต่อไปนะครับผม
ตายแล้ว
อามีครับผม
จ้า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 
จ้าครับผมนี่ครับเราก็ได้นะครับผมสองคนไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยครับผม อ่าต่อไปนะครับผมวัตถุดิบของเรานะครับจะมีอะไรบ้างครับใครกดไหนครับ ปีโป้ดีดีดีอ่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลย
ไม่ที่หายแล้ว
ต่อไปนะครับผม
เนี่ย
โอริโอ
ดีดีอยู่ดี
ของดีของดี
เออ
ชาวบ้าน
ของไปตั้งเยอะโอ้โห
โอ้โห โอ้คือดีเกือบดีแล้วอ่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกัน
นะฮะ คืออะไร
ซอสพริก
โอ้โห
ใส่ไปใส่ไป สปอนเซอร์
นี่
สุดท้ายครับผมอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อันสุดท้าย ได้อะไรวะ
เอ็มร้อย
โอ้โหโคตรดีเลย มีแต่คนดีๆทั้งนั้น
โอ้โห โคตรเข้าเลย
โคตรดีอ่ะ
และ ไปดูกันปั่นแล้วผมว่าเราจะปั่นหรือไม่ปั่นครับผมไป อ่ะและมาดูครับว่าเราจะได้ปั่นหรือไม่ปั่นครับผมซึ่งผมก็หวังว่าจะไม่ได้อันที่ปั่นๆนะครับผม ก็แบบไหนก็แย่หมดแล้วครับแต่ก็ต้องปั่นละอ่ะลองดูครับอ่ะปั่นไม่ปั่น
ไม่ไป
บ้า เดียวเองอะ
โอ้
โอ้ยปวดหัว
อ่ะมาดูกันครับได้อะไรปึ๊บ
ปั่นดิ
ปันปัน
ปั่น
ปัน
ปัน
จะได้ปั่นใช่ไหม
ปัน ปัน
ปัน
ปัน
ปันเด้
ปัน เฮ้ยสวย
มาดีผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
มันเป็นสมูทตี้เลยอ่ะมันครับคนที่สาม และนี่นะครับผมก็คือวัตถุดิบของผมครับที่ผมต้องปั่นก็ใส่อย่างละครึ่งครับผมโอริโอก็ใส่ไปสามอันครับผมอันนี้ก็ต้องเทไปครึ่งนึงแล้วก็ปิโป้อีกครึ่งนึงครับผมแล้วก็ใส่น้ำแข็งซึ่งกฎของเรานะครับก็คือถ้าเรากินไม่หมดสองคนนะครับรับผิดชอบหนึ่งครึ่งแก้วถ้ากินไม่หมดครั้งโดนต้องโดนปะแป้งครับผม ต้องกินให้หมดครับผม
โอ้โหร้ายอ่ะ
ก็ เริ่มเลยครับผม
ทำมัน
ก็ใส่แล้วครับคุณแพทใส่เครื่องปั่นเลยครับ
ใส่โอริโอ้กัน
ก็ขอช้อนนะครับ ปั่นแล้วนะครับผม ปั่นครับผม โอ้ยน่ากินจังเลย โอ้
โอ้กินปีโป้
หอม
โอ้โห
โอ้ โอ้
อื้อหือ
อื้อหือกินอะไรวะเนี่ย
นี่มันเย็น
เอาเอาแกนกลางออกก่อนเอาแกนกลางออกก่อน
นะครับมาดูสีน้ำครับมาดูสีน้ำกันนะครับสีน้ำครับมาดูสีน้ำกันนะครับ
อุ้ยอร่อยกินให้หมด
โอ้ นี่ครับผมก็คือสีน้ำของเรานะครับผม
หลายแพทเนี่ย
โอ้โห อ่ะต่อไปครับเชิญของคุณอามินครับผม
โอ้โหน่าอร่อย
จะมาถึงกลุ่มเราแล้ว
กลุ่มเรานะครับ
ซึ่งเราก็มีซอสพริก
ไปใส่นี่นะ
โอ้
สปอนเซอร์นะครับ
อร่อย
อื้อหื
ดูจากเสียงก็น่าจะอร่อยนะฮะ
อ
เพื่อความสดชื่น
เอ็มร้อยเพื่อความดีดโอ้
โอ้ โหหมดเลยหมดเลยไหมหมดเลยไหมหมดเลยไหม
เยอะ
โอ้
เยอะเยอะ
อุ้
โอ้
โอ้
ย
อืมได้อยู่
ได้อยู่จริงเหรอ
ใจ คนก่อนไหมคนก่อนไหมเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
ซอสพริกมันติด
ขอช้อนหน่อย
ว่าไปกลิ่นก็เหมือนน้ำจิ้มไก่เลย
เออ
น้ำส้มน้ำส้ม โอเค
โอเคได้ละ
อ่ะ
และก็ปั่นฮะ
ปั่นครับ
ปัน
โอเค
อุ้ยนี่มันน้ำส้มกินหิมะ
โอ้ น้ำส้ม
น้ำส้มกินหิมะ
น่าอร่อยจังเลย
โอ้โหกิน เผ็ด
โอ้โห
กินเผ็ด
โอ้ย
โอ้
โอ้กินน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห
น้ำจิ้มไก่อ่ะ กินโดนเลย เฮ้ยดูสีดูสีโอ้ยสีสวยอยู่
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ
โอ้ ย
เยอะจังอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้เต็มแก้วมา
อร่อย
เราต้องกินให้หมดนะครับ
เมื่อไหร่ก็ปะแป้งนะเมื่อไหร่ปะแป้งนะ
เราจะดูกันว่า เราจะกินกันหมดไหม พบกันตอนต่อไปฮะ
นี่มีตัว
อ่า
โอเค
ช่วยเนี่ย
นี่คือผลลัพธ์นะครับ ที่เราทำกันมา และนี่คือสิ่งที่ป้องกันผลลัพธ์ของเรานะครับผม ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับใครพร้อมก็มาเริ่มได้เลยนะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับผมแพทกินก่อนเลย
กินก่อนดิ
เออกินก่อนดิ
เหลือไหลหมดแล้วไง
เอาเยอะมาชมสามสองหนึ่งเป้งเป้งเรียบร้อย
อร่อย
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ขอดูเพชรกินก่อน
อ่ะแพทกินก่อนแพทกินก่อน
โอ้โห
เจอเลย
หมดแก้ว
หมดแก้ว
หมดแก้วหมดหมด
รสชาติเป็นไง
เกิดบรรยาย รีวิวรสชาติแล้ว กลัวโดน
เหลือ เดี๋ยวเหลือให้เดี๋ยวเหลือให้ ดีใจเดี๋ยวดีใจ
มีคนอยากกินไหมครับเราให้เขากินนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มาเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งกินนะเดี๋ยวกินเอาก็ได้เดี๋ยวรสชาติ
กูไม่กิน
เอากิน มาตามผมนะครับ
นี่กูกินไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ดูสีแล้วจะอร่อย
กูไม่กินแล้ว
เคยกินเกลือแร่เผ็ดไหมครับ
ไอ้เบนกินไอ้เบน
อันนี้เรากินอร่อยเกลือแร่เผ็ด
หมดเลยครั้งเดียว กินหมดเลย
ก็ เทอมสองนะครับผม ซึ่งเราสุ่มชื่อใหม่ครับผม กลุ่มแรกครับผมจะมีใครบ้างครับดูกันครับ กลุ่มแรกจะมี ผมอีกแล้วครับผม ไม่เคยรอดเลยครับไม่เคยรอดเลย คนที่คู่ผมก็คือ ผมคู่ผมก็คือ คุณภูมิครับ
เรียบร้อย ขอเถอะ
คุณ
คุณ คุณ
พัน
เรียบร้อย
กลุ่ม สุดท้ายก็คือ
อ๋ออยากกูอยากแดกสุดท้าย
เออไม่เอาไม่เอา
คุณ จ้าครับผม และผมจะบอกว่า คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มจะโดนสองแก้วรวมกันนะครับผม นี่ครับผม มาดูวัตถุดิบกันนะครับผมเป้งแก้วที่สองมันก็จะไม่ทำลายแล้วครับผม เราใส่ห้าอย่างครับผม
โอ้โห
ก็มาเริ่มกันเลยครับผม ซอสพริก โอริโอ
มัส
มัสเมโลครับผมปิโป้ครับผมสปอนเซอร์อีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องจับแล้วครับผมเพราะว่าอันนี้มันเหลือ ห้าอันพอดี ก็ไปเริ่มปั่นกันเลยครับผมไป
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอข้ามไปตอนที่ปั่นเสร็จแล้วเลยนะครับ งั้นคลิปมันจะยาวเกิน ไป
แบ่งให้อันนี้ก่อนครับ ให้มันพอดีครับ
ไม่ได้ใจเย็นกัน
เราลอง
คนแรกก่อนคนแรก
โอ้ยฟองฟอดเลย
โอเคครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ
ไม่พร้อมครับ
ไม่มีใครพร้อม รสชาติอร่อยอย่านะอร่อยอื้อหือปรุงนะครับดูจากหน้าก็รู้น่าจะอร่อยมาก เจ้า Nope. กินอ่ะ
รู้สึกยังไงกินเยอะเลย
มึงลอง
โอ้แสบคอ
ลองกินก่อน
สีหน้าไม่ต่างกัน
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน อ่ะคุณลองชิมครับให้ลองชิมครับลองชิม
อ่าลองชิมมาแลกกันแลกกันแลกกันลองชิม
อ่ะลองชิมก่อนลองชิมก่อนครับ
ของเรามันกินได้ของเรายังกินได้
ชิมชิมชิม
เอาดิของเรายังกินได้มันแค่เปรี้ยวเฉย
เป็นไงเป็นไง เป็นไงวะ เป็นไงอันเนี้ยมันแย่มากเลยอ่ะ
โอ้ยหมดแล้วเรากินได้เรากินได้
อันนี้อันเปรี้ยวนี่ใหญ่แยง
โอ้
เรากินหมดแล้วครับต่อไปครับแก้วไฮไลท์ของพวกเรา ไม่ครับ ขอให้แก้วไฮไลท์ กว่า
มาแล้ว
สุดท้าย
แก้วสุดพิเศษเอาไปกับตากล้องปะ
แก้ว ใช่ครับมันกินกับตากล้องใช่ไหมตากล้อง
ฮะ
อ่ะเริ่มเลย ลองชิมก่อนว่าเป็นไง
ไม่ไม่ไม่ โดดเลยโดดเลย
ลองเลยลองดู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 
ลอง
ดีไปทำได้เลย อู้จับเหมือนตาสัตว์
กล้องถ่าย
เออมันเปรี้ยวอ่ะ
กินเปรี้ยวอยู่แล้วกินเปรี้ยวอยู่แล้ว
เอาแต่เขาเอากันก่อน
เนี่ยจะเป็นวิดีโอสุดท้ายของเรา
ไม่ไหวพอพอพอ
เหลือตากล้องเหลือตากล้อง
ตากล้องตากล้องตากล้อง
อ่านี่ครับนี่นะครับคนถ่ายเบื้องหลังครับผม
เอาลองครับลองครับ
ลองซดดูครับลองชิมดูชิมดู ตอนไม่รับ
<laughs> แล้วแว่นแตกแว่นแตก
กินจริงเหรอ
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
ลองซดชนนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียน ไอ้พวกนี้มันบ้า
ยังไงดีพวกเราต้องไม่ไหวละ งั้น พวกผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ